สวัสดีครับ ผมชัยชนะ หลวงสุนา เพื่อนๆเรียกอ้วน ผมเป็นคนจังหวัดกาญจนบุรี แต่ปัจจุบันได้จากบ้านมาทำงานอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับ ช่องทางในการรู้จักอินดีมก็คือจากเพจ Facebook โดยมีโค้ชพี่หนุ่มแหม่ม คติยาชุมวงศ์เป็นผู้แนะนำ เหตุผลในการตัดสินใจเข้ามาทำอินดีมก็คือ อยากปลดหนี้ อยากมีเงินและเวลาเพิ่ม อยากจะมีเวลาให้กับครอบครัวและคนที่เรารักมากขึ้นครับ ความประทับใจเมื่อเข้ามาทำอินดีมก็คือ โค้ชและผู้นำทุกๆท่าน มีความเป็นพี่น้อง มีความเป็นกันเอง มีอะไรก็ช่วยเหลือกัน อีกทั้งยังมีห้องต่างๆ ให้เข้าไปศึกษาเข้าไปเรียนรู้ ค้นคว้าข้อมูลต่างๆได้ เป้าหมายในการทำธุรกิจอินดีมก็คือ คงจะไม่ต่างจากเหตุผลที่ผมตัดสินใจเข้ามาทำนะครับ นั่นก็คืออยากปลดหนี้ อยากมีเงินเพิ่ม อยากมีเวลาเพิ่ม และอีกหนึ่งอย่างก็คือ ไม่อยากทำงานจนเกษียณครับ ส่วนคำคมประจำใจก็คือ จงกล้าที่จะเริ่ม จงกล้าที่จะเรียนรู้ จงสู้ไปให้ถึงจุดหมายครับ